สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ คลิปวิดีโอนี้เรามาดูสูตรคำนวณวิ่งบนใหม่กันบ้าง วิ่งบนใหม่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แนวทางในการวิเคราะห์จะเป็นอย่างไรอะจะมีการคูณเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าเราเฟ้นหาแค่หนึ่งตัว ดังนั้นน่ะการคูณจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเราใช้หลักร้อย คูณห้าบวกหลักสิบบนคูณสามบวกตำแหน่งหลักหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ทานน้ำนิดหนึ่ง หลักร้อยคูณห้าบวกหลักสิบบนคูณสามบวกหลักหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่เท่ากับ x ห้า สอง สิบ บวกห้า สาม สิบห้าบวกสองใช้หลักหน่วยรวมกันแล้วก็มาบวกตัวหนึ่งคงที่ด้วยศูนย์บวกห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดได้แปดดังนี้นะคะรัฐบาลไทยงวดต่อมาอะไรแปด เก้า ห้าและห้า สอง แปด เก้า ห้าและห้า สอง แปดมาหลักร้อยบน ต่อไปหลักร้อยคูณห้า แปด ห้า สี่สิบ บวกกับสาม เก้า ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ตัวนี้อ่ะบวกสองก่อนนะคะหลักหน่วยล่าง เพราะฉะนั้นเหลือเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ วิ่งศูนย์ ออกอะไรเจ็ดศูนย์หกและหนึ่งหก เจ็ดศูนย์หกและหนึ่งหก ศูนย์มาหลักสิบบน ถัดไปหลักร้อยคูณห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้าบวกศูนย์บวกกับหก ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองใส่สองนะคะโอ้ยอย่างต้องมาบวกเจอีตัวเนี้ยฮะ บวกกับปหนึ่งปสองปสามปสี่ จังโต๊ะ เก้าเจ็ดสองและศูนย์สอง เก้าเจ็ดสองและศูนย์สอง สองมาหลักหน่วยบนนะคะอ่ะถัดไปคุณผู้ชมหลักร้อยคูณห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า บวกกับ อย่าไปคิดมากนะดิฉันพูดเพื่อความสนุกสนานนะบวกสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกสองนะคะห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าได้เก้าดังนี้อ่ะมาดูซิออกอะไรงวดที่ผ่านมาออกหก สอง เก้าและสี่ แปด หก สอง เก้าและสี่ แปดพะนะ นะเก้ามาหลักหน่วยบนทีนี้สิบหกกุมภาพันธ์สูตรนี้นะหลักร้อยคูณห้านะห้า หก สามสิบอ่ะเราลดไว้ก่อนบวกหลักสิบบนคูณสาม สอง สาม หกลดไว้บวกหลักหน่วยล่างเลขแปดดึงลงมาแล้วอย่าลืมบวกตัวหนึ่งคงที่ด้วยศูนย์บวกหกบวกแปดนะคะหกบวกแปดเป็นสิบสี่บวกหนึ่งคงที่ได้สิบห้าใส่ห้าอ่ะเราทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็ได้ห้า หก สามสิบบวกกับสอง สาม หกค่ะบวกหลักหน่วยล่างเลขแปดบวกหนึ่ง ศูนย์บวกหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งคงที่ได้สิบห้าอ่ะได้ผลลัพธ์ดังนี้นะ capture นะคะ ก็จะนำมาฝากกับเพื่อนๆที่รักที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์ นะคะอ่ะ อาจจะมาช้านิดนึงนะ แต่ก็ยังคงมาฝากนะคะ หวังว่าคงไม่โกรธกันนะคะ อืม คนเราก็ต้อง ก็ต้องมีให้อภัยกันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะไปคลิปวิดีโออื่นนะคะ ขอบคุณค่ะ